เรื่องราวของการรักษากันด้วย TMS นั้นเนี่ยนะในประเทศไทยเราเนี่ยมันมีที่มาที่ไปเป็นยังไง บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า TMS เนี่ยมีการรักษากันด้วยวิธีการในการกระตุ้นสมองนะด้วยคลื่นแม่เหล็กเนี่ยมีกันมาช้านานมากน้อยแค่ไหนในประเทศเรา ถ้าพูดถึงในต่างประเทศเนี่ยเคยพูดให้ฟังกันแล้วว่าโรคแรกเลยเนี่ยที่มีการรักษากันนะครับก็คือเรื่องของการรักษาด้วยคลื่นแม่เหล็กที่สมองนั้นนะได้ผลดีกันกับโรคทางจิตเวชที่สำคัญเลยก็คือโรคซึมเศร้านะครับในสมัยนั้นเนี่ยโรคซึมเศร้าที่ไม่สามารถเยียวยาหรือว่าต้องใช้ยาเนี่ยรักษาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากแล้วก็เปลี่ยนยาแล้วเปลี่ยนยาอีกจนกระทั่งว่ารักษาไม่ค่อยได้ผลนะครับก็เลยได้บัญญัติชื่อโรคของโรคซึมเศร้าเป็นชื่อโรคซึมเศร้าที่รักษายากในภาษาอังกฤษเรียกว่า Major Depressive Disorder เป็น Major เลยนะครับแปลว่าใช้อยู่ยาเยอะมากเปลี่ยนยาเยอะมากแล้วทานยาแล้วยังไม่ค่อยได้ผลเท่าที่ควรนะครับอาการที่เป็นแบบนั้นเนี่ยทำให้เกิดวิธีการที่หาว่าเอ๊ะมันมีวิธีไหนไหมที่เราจะสามารถทำให้เกิดมีการรักษาที่นอกเหนือจากการใช้ยาแล้วได้ผลนะครับซึ่งโอ้โหถ้าเป็นวิธีการในสมัยก่อนทางจิตเวชเลยเนี่ยเวลารักษาโรคทางจิตเภทนะครับที่เป็น schizophrenia คือมีอาการคลุ้มคลั่งมีอาการเอะอะโวยวายมีอาการที่เหมือนเป็นคนบ้าคนวิกลจริตนะครับในทางจิตเภทเนี่ยในทางจิตเวชเนี่ยก็จะต้องใช้วิธีการช็อกด้วยไฟฟ้าที่เราเรียกเป็น Electroconvulsive Therapy อี ซี ที มีการรับรองของ เอฟ ดี เอ อเมริกาด้วยว่าเป็นวิธีการรักษาวิธีหนึ่งที่ได้ผลกับคนไข้ทางจิตเวชที่มีอาการหลุดโลกไปมากๆนะครับก็คือว่ามีอาการที่ไม่อยู่กับความเป็นจริงคือ out of reality นะครับนะไม่อยู่กับความเป็นจริงไปมากๆเลยนะให้ดึงกลับมาได้นะครับนะซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าหากว่าแหมจะเอามาใช้กันกับโรคทางซึมเศร้านี่มันจะเกินไปไหมเกินครับผมถือว่าเกินไปเลยนะซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นเรื่องราวที่เราจะต้องแก้ไขหรือรักษาอย่างทันทีทันใดเพราะฉะนั้นจึงก่อกำเนิดวิธีการว่าเอ๊ะทำอย่างไรมีวิธีไหนไหมที่เป็นวิธีที่ไม่รุนแรงนะเป็นวิธีการการกระตุ้นสมองผ่านคลื่นสมองนั่นเองนะใช้คลื่นสมองกระตุ้นไปยังเปลือกสมองซึ่งอยู่ใต้ต่อกะโหลกศีรษะนะก็เลยกลายเป็นว่าวิธีการที่เรารักษาด้วยคลื่นสมองนั้นเนี่ยเป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะส่งคลื่นสมองนั้นไปกระตุ้นเซลล์ประสาทสมองที่อยู่ตรงเปลือกสมองนะครับไม่ได้ลึกมากนะครับก็คือลงไปได้ถึงชั้นเปลือกสมองประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง หนึ่งจุดห้า เซนเท่านั้นเองก็คือผ่านชั้นของกะโหลกศีรษะเข้าไปได้นะวิธีการนี้ก็เลยกลายเป็นวิธีการที่สามารถทำให้เกิดมีการรักษากันได้อย่างจริงจังขึ้นมานะครับ